อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นนะคะ เรื่องราวของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ศิลปินลูกทุ่งตลอดกาลนะคะทำไมมีเรื่องบังเอิญเหมือนกับต้นข้าวสุปรียาหลายๆเรื่องถึงเพียงนี้จากปากคนใกล้ชิดของแม่ผึ้งเองทุกคนค่ะแอดมินไปเจอนะคะคลิปคลิปนี้มาคือได้ฟังแล้วเนี่ยคือเราก็เอ๊ะ ทุกคนเฮ้ยทำไมมันบังเอิญได้ขนาดนี้เลยเหรอไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้นะคะแล้วก็เรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องอะไร
วันที่สิบสามนะ
อ่าเขาเกิดนี่มันเป็นมันไม่รู้นะในความรู้สึกอ้าวเขาเกิดวันที่สิบสามพุ่มพวงเสียชีวิตวันที่สิบสาม
อ่า
มันบังเอิญนะนะมันบังเอิญ
แล้วก็อายุ
มันบังเอิญ
อายุสิบสาม
เอออายุก็แค่สิบสาม
สิบสามจังหวะช่วงที่สมัยพี่พึ่งเข้าวงการใหม่ๆก็ก็สิบสองสิบสาม
ใช่ ประมาณอย่างนั้น
ก็อยู่อารมณ์แบบ
เออประมาณแต่
เออ
แต่ไอ้หนูต้นข้าวนี่มันวาสนาดี
อ่า
คนให้ความเอ็นดูให้ความรักเวลาดูเขาร้องที่ไปดูดูนะคนก็จะนึกถึงนี่มันคล้ายๆพุ่มพวง
ใช่ อืม อ่า
ดีแล้วที่หนูเดินตามรอยแม่ผึ้ง
อืม
แล้วหนูจะประสบความสำเร็จ แล้วก็อวยพรย้อนหลังวันเกิดให้เขา
อืมใช่
เออนะว่า
เขาเปิดวันที่สิบสามนะ
อ่าเขาเกิดนี่มันเป็นมันไม่รู้นะในความรู้สึกอ้าวเขาเกิดวันที่สิบสามพุ่มพวงเสียชีวิตวันที่สิบสาม
อ่า
มันบังเอิญนะนะมันบังเอิญ
แล้วก็อายุ
มันบังเอิญ
อายุสิบสาม
เอออายุก็แค่สิบสาม
สิบสามจังหวะช่วงที่สมัยพี่พึ่งเข้าวงการใหม่ๆก็ก็สิบสองสิบสาม
ใช่ ประมาณอย่างนั้น
ก็อยู่อารมณ์แบบ
เออประมาณแต่
เออ
แต่ไอ้หนูต้นข้าวนี่มันวาสนาดี
อ่า
คนให้ความเอ็นดูให้ความรักเวลาดูเขาร้องที่ไปดูดูนะคนก็จะนึกถึงนี่มันคล้ายๆพุ่มพวง
ใช่ อืม อ่า
ดีแล้ว
อ่ะนั่นแหละค่ะคือจากปากพ่อศักดิ์นะคะโฆษกคนสนิทของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะที่ได้บอกว่าไม่ว่าจะเป็นวันที่แม่ผึ้งจากไปนะคะเป็นวันที่สิบสามวันเกิดของน้องต้นข้าวสุปรียาก็เป็นวันที่สิบสามรวมไปถึงนะคะช่วงที่แม่ผึ้งเนี่ยกำลังโด่งดังแล้วก็กำลังมีชื่อเสียงก็เป็นช่วงเดียวกันกับน้องต้นข้าวนี่แหละค่ะสิบสอง สิบสามเหมือนกันแบบนี้เลยหลายๆอย่างค่ะทุกคนค่ะมีความคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาทุกคนดูแก้มดูแก้มน้องต้นข้าวกับแม่ผึ้งเหมือนกันเดะเลยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงแล้วก็ความรักแล้วก็ความหลงไหลในเพลงลูกทุ่งนะคะทุกคนค่ะน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความรักแล้วก็ความหลงไหลในเพลงลูกทุ่งน้องก็มีพรสวรรค์ในเรื่องการร้องเพลงอยู่แล้วด้วยบวกกับตัวน้องเองเนี่ยเป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องของการเรียนรู้นะคะได้ครูนิวสั่งสอนอบรมสั่งสอนได้คุณย่านะคะที่เป็นนักร้องอยู่แล้วนะคะสั่งสอนน้องในเรื่องการร้องเพลงทำให้น้องเองเนี่ยคือเป็นเด็กน้อยที่มากความสามารถนะคะแล้วมีพรสวรรค์ในเรื่องการร้องเพลงเป็นอย่างมากและน้องเนี่ยนะคะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่แบบว่า น้อยคนมากเลยค่ะทุกคนค่ะที่จะสนใจหรือว่านำเพลงลูกทุ่งมาร้องแต่น้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยกลับสนใจและหลงรักนะคะในเพลงลูกทุ่งแล้วก็หยิบเอาเพลงลูกทุ่งมาร้องและร้องได้ดีมากๆค่ะทุกคนค่ะเหมือนกับแม่ผึ้งพุ่มพวงไม่มีผิดเลยทำไมแบบ กระแสน้องต้นข้าวสุปรียาถึงแบบดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาแบบ แบบ คือดังแบบสุดนะทุกคนค่ะตอนนี้คือบอกเลยนะว่าสนั่นโซเชียลนะคะทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักต้นข้าวสุปรียาเลยยิ่งพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะที่เขาอยู่กับเพลงลูกทุ่งมานานอย่างเงี้ยพอได้ฟังต้นข้าวสุปรียาแล้วเขาบอกว่าเขามีความสุขในการฟังเพลงมากๆโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งปกติแล้วเนี่ยกระแสของเพลงลูกทุ่งก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมคะแต่แบบขึ้นสุดเนี่ย ยังไม่เห็นมีศิลปินคนไหนทำได้นอกจากแม่ผึ้งพุ่มพวงหลังจากนั้นนะคะก็มาเป็นน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองเรียกได้ว่าทุกคนค่ะนี่แหละคือ ธิดาเพลงลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริงนะคะต้นข้าวสุปรียาอ่ะวันนี้แอดมินก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนคะเป็นกำลังใจให้กับต้นข้าวสุปรียาด้วยนะขอให้น้องเองเนี่ยดูแลสุขภาพนะคะก็และก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะมามอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ